อ่ะ action สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
เราจะไป
จะไปไหนเนาะ
นะ <laughs> เดี๋ยวสิไปไหนแล้วลูกมาสวัสดีผู้ชมก่อน
ดาวเหนือตะวันแฟมิลี่ สวัสดีค่ะ
เราจะไปไหนกันคะ
จะไปหมู่บ้านไดโนเสาร์กันค่ะ
มีใครไปบ้างคะ
แม่หอยพ่อนาดาวเหนือค่ะ
ไปกันเลยดิ
ไปกันเลยค่ะ
เย้
จะไปหมู่บ้านไดโนเสาร์
อ่ะ
ดูสิคุยกันก่อน บ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้เราไม่ต้องพันแป้งเนาะไปเดี๋ยวไม่ทำเนาะไปบ้านไดโนเสาร์ก่อนนะโอเค
ไม่ใช่หมู่บ้านไดโนเสาร์
จ้าจ้าจ้าอ๋อ
บ้านไดโนเสาร์ก็ไม่อยู่ที่
อ่ะบ๊ายบายก่อน
บาย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ดาวเหนือตะวันแฟมิลี่
ดาวเหนือตะวันแฟมิลี่ เหรอนี่คือช่องนี้แล้วเหรอ
เปลี่ยนช่องทุกวัน
นะครับเปลี่ยนชื่อช่องทุกวันนะครับเราจะไปไหนครับดาวเหนือครับ
ไปหมู่บ้านไดโนเสาร์
วันเสาร์นี้มีอะไรบ้าง
มีแต่คิงคองยืนอยู่ข้างนอกแล้วก็มีไดโนเสาร์เยอะแยะอยู่ข้างในค่ะ
โอ้มีคิงคองด้วยนะครับหมู่บ้านไดโนเสาร์นะครับเดี๋ยวจะพาดาวเหนือไปดูหมู่บ้านไดโนเสาร์นะครับรอบนี้นะครับเป็นรอบที่2แล้วใช่ไหม ที่เหนือได้ไปนะครับเดี๋ยวตอนนี้แม่พลอยจะเป็นคนขับรถนะครับแม่พลอยขับรถนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่หมู่บ้านไดโนเสาร์กันเลยไปเลย เย้
ใบไม้ร่วงไปหมดเลย
เราก็มาถึงแล้วนะคะที่หมู่บ้านไดโนเสาร์นะคะ Dinosaur Hidden Village ค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อตั๋วเข้ากันนะคะตามมาเลยค่ะ
ใช่ อันนี้จำคิงคองได้
โอ้เด็กๆต่ำกว่า100เท่าไหร่นะครับ
ฟรี ต่ำกว่า100 เซนฟรี
ต่ำกว่า100เซนติเมตรเอาเหนือหันไป โอ้
ค่ะค่ะ
ที่รักตังจ้ะ ข้างในมีอะไรคะดาวเหนือ
มีไดโนเสาร์ค่ะ
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่อะ
มีพันธุ์อะไรบ้าง
มี
หันหน้ามาคุยกับพ่อสิลูก
วันลอนโดซอรัส แล้วก็มีชีเล็กค่ะ
ตัวใหญ่เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
จะกลัวไหมคะ
ไม่กลัวแล้วค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปกันเลย
นี่ได้ตั๋วมาแล้วค่ะ
โอ้โหโดนตั๋วเลยนะครับของพ่อกับของ
แม่ค่ะ
แม่พลอยนะครับเพราะว่าดาวเหนือไม่ถึง100
ดาวเหนือไม่ถึง 100 เข้าฟร
เข้าฟีรีอ่ะไปตอนนี้มันฝนจะตกเลยนะครับ
ค่ะมารีบไปกันเถอะค่ะปิด6 โมงเรามาใกล้จะปิดแล้วค่ะ
เราชอบมาตอนนี้แหละ
เพราะว่าเราไม่อยากเจอคนเยอะค่ะเรามาตอนสาว
ไปกันเลย 200ได้ดูน้อยหนึ่ง เหนือตัวอะไรอะลูก
เหม็นนะ เหม็นนะ
มันคือตัวอะไรอะลูก ตอนเหนือจะเหม็นหมูครับหนีเดินหนีไปแล้ว เดินหนีหมูไปแล้ว
เดี๋ยวจริงๆมันมีทางเดินแบบถ่ายรูปเล่นเยอะแยะมากเลยค่ะแต่ว่าฝนจะตกแล้วเดี๋ยวก็เลยจะไปดูไดโนเสาร์ก่อนแล้วจะไปทางลัดตัดไปดูไดโนเสาร์เลยไปค่ะ
<laughs> เอาไป ต้องเดินระวังระวังกันด้วยนะครับ โอ้ตอนนี้นะครับวิ่งเพื่อจะได้ไปดูให้ทันฝนนะครับ ไปดูข้างในกันเลย ข้างในมีอะไรบ้างครับ
แต่ตรงนี้ท้องฟ้าสว่างนะมันกำลังไล่มานี่ไง
ว้าว มีปากไดโนเสาร์นะ เข้าไหมเข้าไปข้างใน โอ้เขี้ยวไดโนเสาร์ครับ
เหนื่อยไหมกินน้ำไหม
โอ้เข้ามาแล้ว
กินน้ำไหม ดูตื่นเต้นอยู่นะ กินน้ำไหม ไป
เอาเหนือ
ขยับได้
เอาเหนือถึงไหน
อยากไปดูตรงนี้
ไปดูบอนโตซอรัส
ไหนบอนโตซอรัส โอ้ตัวใหญ่มาก
อยากไปดูบอนโตซอรัสใกล้ๆ
ชนะระวังนะมันมีน้ำ
อืม
ตัวไหนอ่ะก็ไปดูบอนโตซอรัสตัวนี้แรปเตอร์ ตัวนี้ขยับ เดี๋ยวต้องจับอย่างนี้
ว้าว
ฮะ เดี๋ยวจะตกลูก นี่ไงบอนโตซอรัส แค่ล็อกแบบนี้เฉยๆระวังระวังระวังไปตรงไหน เดินตรงถนนค่อยทำก็ได้ค่ะ
บ๊ายบายบอนโตซอรัสเร็ว ทางนู้นทางนู้นดูมันหน่อยสิ
หมีมีเขอเฟยแล้วเฟยเฟยขี่บอนโตซอรัสไปโรงเรียนนะ ตรงนั้นกู
เราต้องแอบไปข้างหลังไงจำได้ไหม
ดูหางมันกระดิกด้วยนะ
ดูสิ ตรงนั้นจะมีเจ้าทีเล็กตัวใหญ่ เราต้องแอบ ตัวนี้ไทรเซราทอปส์ ไปเราเหนือเราแอบข้างหลังมันดีกว่า เราแอบไปอยู่ข้างหลังเจ้าไทแรโนซอรัสดีกว่า
พ่อแม่ทางนี้ไหม
ไปตรงนี้ไม่ได้ลูกมันมีแอ่งน้ำเล็กๆเห็นไหมเดี๋ยวรองเท้าเราจะจมน้ำต้องเดินตามทางที่เขาให้ไปเนี่ยค่ะ
ไปแม่เลยแม่พานำไปเลย <laughs> กลัวใหญ่เลย
นี่ไอตัวนั้นมันจะถูกอ่ะ
ตัวไหน
ตัวนั้น
พ่อไม่หรอใช่
ตอนนี้คนก็จะน้อยแล้วนะครับไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เพราะว่าเย็นแล้ว
นั่นเหรอเป็นพวก
ใช่แล้วเราต้องค่อยๆไป โอ้ดูข้างหน้าสิมีอะไรอ่ะ มีเจ้าตัวซุ่มอยู่ในต้นไม้ เห็นไหม โอ้
เออเด็กกวงเลยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะดาวเหนือเพราะว่าพ่อน้ำมาด้วย เราจะค่อยๆแอบไป เอามือมาเอามือมา
กลัว ตัวเนี้ยดุร้ายอ่ะ
เออดุร้ายเพราะอะไรนะมันมีอะไรนะคะ
ฟันเขี้ยวแหลม
ฟันเขี้ยวแหลม
โอ้
เดี๋ยวร้องไห้นะคืนเนี้ย
โอ้ ดาวเหนือไม่กลัวแล้วอ่ะเดี๋ยวพ่อจะไปลงไปข้างหน้าให้
เดี๋ยวไปจับมือแม่จับแน่นๆจับมือแม่ มันมีลำโพงไงดาวเหนือลำโพงที่ก้อนหิน
โอ้ลูกเสียงดังเลย <laughs> วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้วแม่ วิ่งหนีแล้วค่ะ
มันมีลำโพงไงพี่เหนือ
อันนี้ไม่ได้ พ่อนี่แจ๊มาบอก
ตอนนี้นะครับคนก็ไม่เยอะดีเพราะว่าฝนจะตกนะครับ
คนนี้ก็บ้าหมดแล้ว
คนนี้กลับบ้านหมดแล้ว แต่ว่าดาวเหนือสนุกมากเลยนะครับ
ไอ้จับมือพ่อ
อ๋อจับมือพ่อเขาจะจับมือพ่อด้วย
เดี๋ยวจับมือพ่อด้วยนะครับ
เออหนูกลัวตรงนั้นอะ
ตรงไหนครับ จะหู้ใช่ไหม
นี่ตัวนี้ก็ฟันแหลมพี่ดาวเหนือ ตัวนี้อะไรอ่ะ
หนูกลัว
อะโลซอรัส
มันเป็นตัวปลอมไม่ใช่เหรอคะดาวเหนือ ใช่ไหม
ตัวปลอมลูก เราเอามือไปจับได้ข้างหน้าเป็น raptor อะตัว raptor ตัวนั้นอะ มันเป็นหินปั้นทาสีให้เหมือน ตรงเนี้ยเห็นลำโพงไหมคะ เป็นลำโพงเสียงไงลูก
นี่ไงตัวใหญ่
นี่ไงโอ้โหใหญ่มาก
แบบอะไรนะดาวเหนือกลัวไหม
กลัวไหมอ่ะกลัวไหม อ่ะไม่กลัวบอกเลยไม่กลัว
แม่บอกกล้องหน่อย
อ่ะไม่ได้ไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวแต่เดินไปแล้ว
นะครับ <laughs> กลัวจะเดินหนีแล้ว
นี่เดี๋ยวแม่จับให้ดูมาอยากจับไหม
ไม่อยาก
นี่ไงเดี๋ยวแม่จับให้ดูเนี่ยมันเป็นปูนเห็นไหม มันเป็นปูน มันฝนตกเลย
ยังแต่ใกล้แล้ว
มันเป็นปูนเอาไปกันเถอะเดี๋ยวร้องไห้ตอนกลางคืน ไอ้ตัวนี้ไงที่เราบอกว่าไม่มีฟันแล้วพอเข้าไปใกล้แล้วมันมีเสียงอะ
อ๋อ ตัวไหนนะแม่
เออในตัวเนี้ยไปดูไหม
ไม่
ที่เราบอกว่าเอ้ยมันใจดีไม่เป็นไรหรอกพอเข้าไปใกล้เสียง ดังมากอะ
แสดงว่ามีเซ็นเซอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ไปดูปะ
อ่ะไปดูกัน
ไม่เอา
อ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดินไป พ่อเดินเข้าไปใกล้ดิ
ไม่มีเสียงกันหน่อย พังแล้วมั้ง ตัวนี้มันเงียบแล้วอ่ะ
ไปกันเถอะฝนตกแล้วนะดู
ไป โอ้ตัวนี้จะมีไดโนเสาร์อีกตัวซ่อนอยู่นะครับ โอ้นี่ก็ไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะครับ เหนือชอบไหมลูก
ชอบแต่น่ากลัว
<laughs> แล้วเหนือกลัวไหมครับ
ไม่กลัว
ต้น
เนี่ย raptor
ตัวนี้ไม่ใช่ครับตัวนี้เรียกว่าไทอะไรนะ ไทราโนดอนไหม
ตัวเนี้ยเข้าไปแล้วมันมีเสียงอ่ะ
ใช
เขากลัว
่
ไทราโนดอน
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เราไปกันเถอะ
มันซีดแต่มองไม่เห็น
อันเนี้ย ถ้าเราเข้าไปอยู่ใกล้ๆอ่ะเขาจะหลง เขา จะหวงลูกเขา
อ๋อ
เนี่ยรู้เปล่า
เหรอคะ
รู้เปล่า
เขาจะอะไรนะคะ
เขาจะหวงลูก
เขาจะห่วงลูกเขาเหรอคะ อ๋อ
ไปตรงนี้กัน
เอาหมดแล้วไปตรงนี้กันเถอะ ถ่ายรูปกับตัวนี้
อ่ะถ่ายรูปกับตัวนี้ไหม ไม้อย่างเดียวเลย
มันได้ยินเสียง
มันได้ยินเสียงไม่อยากได้ยินเสียง
ไม่อยากได้ยิน
เอาไปให้พ่อถ่ายให้จากข้างหน้าเดี๋ยวเราอยู่ข้างในนี่ไงเดี๋ยวพ่อจะเดินอ้อมไปเดี๋ยวพ่อเดินอ้อมไปเดี๋ยวพี่
อ๋อไปนะครับ
เห็นนะ
ฮึบ
ว้าว ดูถ่ายมีเสียงด้วย
อ่ะแม่ ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
แล้ว
ดาวเหนือเป็นไงบ้างคะออกมาแล้วน่ากลัวไหม ไม่น่ากลัวเลยเหรอคะ แต่รีบไปรีบมาอะไรมาเจออะไรเนี่ย ชีพ
เราเหนือชอบ happy มากแบบนี้
ชีพน่ากลัวไหมชีพ อ่ะดาวเหนือไปไหนแล้วลูกไม่อยู่กับชีพก่อนเหรอ
จะไปลอง
ไปเล่นของเล่นจะไปเนี่ยไปเล่นอันนี้
ตรงนี้จะเป็นโซน เพกาวนะครับของหมู่บ้านไดโนเสาร์ อ้าวดาวเหนือทำไมหมู่บ้านไดโนเสาร์เรามาเล่นอันนี้ได้ล่ะลูก โอ้โห นั่ง1 วินาที มันจะไปเล่นอะไรครับเนี่ย อ๋อแทมโบลีน แทมโบลีนใหญ่เลยดาวเหนือต้องถอดรองเท้านะ ไม่ต้องขึ้นไปครับเพราะว่าพ่อเขาขึ้นไม่ได้เลย
กระโดดเลย
จะทำแรงนะนาน
ใช้มือจับได้ลูก
โอ้เล่นกับพี่ด้วย <laughs> สุดยอดเลย
ไม่เป็นไร
โอ้โห โห ตึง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 
โอ๊ยโอ๊ย ไปก็ได้ด้วยผมด้วย
โอ้โหสนุกไม่หยุดเลย ฝนก็จะมา โอเคขอบคุณพี่ๆเขาด้วยนะไป
ฝนตกค่ะได้มาหลบฝนอยู่ร้านสเต็ก
ปิดคลิปเลย
บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
ไม่ใช่สิ สรุปไม่3 2 1 action
ฝนตกค่ะเราก็เลยมาหลบฝนอยู่ที่ร้านสเต็กนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปรอข้างใน
คนอยู่ในนั้นตั้งหลาย
ครับวันนี้สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้นะคะ
คนเลยนะ
จบการเที่ยวที่หมู่บ้านไดโนเสาร์เพียงเท่านี้ค่ะมาได้ประมาณ10 นาทีนะคะ
โอเค
จบแล้วค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว
ดูเลย
ตกจริงๆนะครับไม่ได้โกหก ไปเจอกันครับบ๊ายบายเหนือบ๊ายบาย ปิดกล้อง เอามือปิดกล้อง ว้าว ทำไมทำหน้างั้นล่ะครับ
ยังไงค่ะร้อนมันร้อนมากกว่า
อ่ะปิดคลิปให้หน่อย
ปิดคลิปอ่ะเราเลยทำอย่างนี้แล้วปิดคลิป
ปิดคลิปคือพูดปิดจ้ะลูก3 2 1
ปิด
ปิดไม่ใช่สิลูก
บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
อยากไปเล่นตรงนั้นน่ะ
เราจะกลับไหมครับลูก
จะกลับจะขอเล่น
อ่ะกลับก็บ๊ายบายโบกมือหน่อยบ๊ายบายอ่ะปิดคลิปด้วย
จะกลับ
เอาไปปิดคลิป
ดาวเหนือตะวันแฟมิลี่
ความรู้สึกยังไงครับที่มาหมู่บ้านไดโนเสาร์แล้วได้เที่ยว10 นาที แล้วก็ฝนตก
เหนื่อยค่ะพาลูกวิ่ง
เป็นละอองฝน
เอาเป็นละอองฝนนะเขาไม่โอเคเขาไม่โอเคเดี๋ยวเขาไม่สบาย เขารู้เลยนะเป็นละอองฝน
มัน